เวอร์แพนแลนสไลด์สามเกลอสูตรใหม่ละลายไวกว่าเดิม ชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกผลใหญ่เหลือเกิน พี่น้องไทยช่วยกันใช้อิฟซี พี่น้องไทยช่วยกันใช้อิฟซีผลผลิตมากมี แถมปลอดภัยเหลือเกิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรความยั่งยืนของการเกษตรอยู่กับสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่วันนี้ครับเราอยู่ที่หมู่เจ็ดครับบ้านป่าตลาดตำบลวังสับปะรดอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีที่นี่ครับเจ้าของสวนเขานะครับจากนักการไปรษณีย์รับจดหมายส่งจดหมายมาทำสวนเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วอายุทุเรียนของเขานั้นปัจจุบันนี้สิบสามปีเป็นทุเรียนพันหมอนทองหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าต้นเธอบอกว่าก่อนที่จะเจอกับคู่หูมหัศจรรย์เธอก็ได้ดูแลมาแต่ว่ามันมีการตายของต้นเกิดขึ้นที่สำคัญครับเธอเจอคู่หูมหัศจรรย์แล้วก็แปลกใจเธอบอกว่านี่แหละครับคือคู่หูสามัญประจำบ้านของเธอสิ่งนี้ทำให้เธอนั้นเปลี่ยนแปลงครับต้นหมากรากไม้ของเธอที่เป็นทุเรียนที่เธอดูแลจากที่เคยได้เงิน แปดแสน เปลี่ยนมาเป็นล้านห้าเป็นอย่างไรครับมาพบกับเจ้าของสวนผู้ที่ใช้นวัตกรรมใหม่ของสามเกลอเวอร์แพนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห ช่วยแนะนำชื่อเสียงเรียงนามหน่อยเถอะครับเจ้าของสวนแห่งนี้ครับ
ชื่อแชล่มอ่อนหวานครับ
ชาแลมอ่อนหวานนะครับอีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ
ครับผม
ค่ะ ชื่อสุดารัตน์รัตนพงศ์นะคะ หรือคู่หูบายแต้วเพชรนะคะ
โอ้โหผมขออนุญาตเรียกว่าแม่หน่อง
เอาแค่เจ๊ก็พอมั้ง
เอาเจ๊นะแม่หน่องก็คือจะเรียกตามที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์
เอ่อครับผม
ค่ะ
ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์มีชื่อเล่นว่า
แต้วค่ะ
แต้วนะครับดังนั้นขออนุญาตให้พี่แต้วนะครับได้อธิบายหน่อยเถอะว่าทำไมพาผมมายังสวนแห่งนี้ครับ
ก็สวนแห่งนี้นะคะ ที่แต้วได้พาเข้ามาชมนะคะ ก็คืออ่าทางแม่หน่องเนี่ยคือจะใช้ครบทุกตัวเลยจริงๆค่ะ
ตอนที่เข้ามานั้นพี่แต้วเห็นมันยังไงครับในสวนของแม่หน่องนะครับ
ในส่วนของแม่หน่องในช่วงที่เข้ามาก็คืออันนี้รู้จักกันอยู่บ้างแล้ว แล้วก็คืออยากจะแนะนำของดีแล้วบอกต่อ เพราะว่าเราเห็นว่าแม่เขามีปัญหาในเรื่องของต้นป่วย ก็เลยลองแนะนำดู
ครับ ครับ
จนกระทั่งมาถึงวันนี้แม่บอกว่าสามเกลอเวอร์แพนคือยาสามัญประจำสวนของแม่ไปแล้วค่ะ
อ๋อ ผมถามเจ๊หน่องจริงไหมครับว่าเมื่อก่อนทำอาชีพที่เกี่ยวกับไปรษณีย์
ครับ ใช่จ้ะ
ทำยังไงครับไปรษณีย์ตอนนั้น
คือเป็นพนักงานนำจ่ายในตำบลนี้
พนักงาน แล้วเรานำจ่ายยังไงครับถึงว่ามาทำสวนทุเรียน
บังเอิญพี่น้องเขาแบ่งที่กัน
ครับ
ก็เลยมาทำสวนด้วย ทำไปรษณีย์ด้วย
และตอนนั้นเรามีความรู้ด้านการทำสวนทุเรียนอย่างไรครับ
มันงูปลาปลาเพราะว่าเราไปทั่วตำบล เราก็ได้ได้ความรู้จากเพื่อนพ้อง แล้วเราก็จับจุดมาทำสวนของเราเอง
ของเราเอง ก็เมื่อสิบกว่าปีก่อนถูกไหมครับ
ใช่ใช่
ตอนที่มันเป็นปัญหาจัดๆนะคือเราทำไปเราก็รู้ไปทำไปเรียนรู้ไปนะครับ
ใช่ ลองถูกลองผิดทุกอย่าง
แล้วมันผิดตรงไหนบ้างครับที่สวนของเรามันเกิดอาการผิดปกติอย่างไรเราถึงมาเจอคู่หูแล้วเรารู้สึกว่ามันถูกใจเล่าให้พี่น้องฟังครับ
มันเหมือนกับมาทำให้โครงสร้างของทุเรียนแข็งแรงขึ้น
แปลว่าก่อนหน้านั้นทุเรียนเราเริ่ม
โทรม
โทรม
ใช่
อ่อนแอ
ใช่
ต้นเป็นอย่างไรครับ
คือป่วยน้ำออกตามต้นเป็นคอดิน
อ๋อไฟท็อปนะครับโรคเน่าคอดิน
ใช่ไฟตับ ใช่
แล้วพวกใบกิ่งก้านสาขาเป็นยังไงครับตอนนั้น
ก็ปล่อยกิ่งปล่อยใบแล้วก็ยืนต้นตาย
ตายไปเยอะไหมครับ
หกสิบกว่าต้น
ตอนนั้นอายุมันเท่าไหร่แล้วถึงตายไปตั้งหกสิบต้นครับ
ก็อยู่ในเลทสิบปี
สิบปีแล้วตายหกสิบต้น
คือตายท้องกลมคือมีลูกแล้วก็ตายท้องกลมเลยตัดลูกไม่ได้ก็ตายไปพร้อมกันเลย
ตายเป็นแม่นาคเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อันตรายจริงๆเลย
พอนาคมาทีหลังเลยไม่ทัน
ไม่ทันก็หมายความว่าสิ่งที่เราตั้งใจไว้เห็นผลแล้วกับต้นกับตาย
ค่ะ ใช่
ผลผลิตก็ไม่ได้
สิ่งที่เราลงทุนไปมากมายก็ศูนย์เลย
นี่ก็คือความอัดอั้นตันใจของเกษตรกร
ของของชาวสวนทุกคน
ของชาวสวนทุกคน
ใช่
ที่มองหาผลิตภัณฑ์ดีๆน้องแต้วก็เข้ามาพอดี
ใช่
ก็มาช่วยในการค้ำจุนถูกไหมครับค้ำชูให้เรารู้สึกฮึดขึ้นมาอีกที
ใช่ มาแนะนำให้เปิดใจลองดูตอนแรกก็งั้นๆนะมั้งโดนมาเยอะเราลองทุกอย่างเพราะเราเป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้วสามารถใส่ข้อมูลได้ตลอดเวลา
เมื่อใส่ข้อมูลไปแล้วตอนนี้ใช้แล้ววางใจแล้วว่าน้องแต้วมาคนสนิทนะครับมาบอกเราการันตีเรา
ใช่ ใช่ เราเราเราเชื่อเพราะว่าอยู่ใกล้ตัวเราเพราะคนใกล้ตัวเราเขาปรารถนาดีกับเราไง
เมื่อปรารถนาดีแล้วเราเอามาใช้ครั้งแรกที่ใช้ไปปุ๊บอะไรที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงกี่วันกี่เดือนกันครับเปลี่ยนแปลง
ก็ในระยะอาทิตย์ก็รู้แล้วนะใบเริ่มเขียวและใช้มาเรื่อยๆแผลที่เคยเป็นเยอะๆก็น้อยลงแล้วผลผลิตลูกสวยทรงสวยหนามเขียว
น้ำหนัก
ดี
กี่กิโลต่อลูกครับ
มันจะอยู่ที่สามสี่ห้า
โอ้ก็ถือว่าลงกล่อง
ใช่เพราะเราเวลาเราแต่งเราก็ต้องแต่งด้วยไงควบคู่กับการดูแลเรื่องการแต่งการอะไรด้วย
นี่ก็ถือว่าเราเริ่มรู้สึกว่าอุ่นใจละสบายใจละต้นมาผลมาความสวยงามของต้นมาน้ำหนักลูกเริ่มดีแล้วเราทำอย่างไรต่อครับจากนั้นว่ามันได้กี่กิโลกี่ตันกันทีเดียวตอนสมัยตอนที่เริ่มดูแลรักษามาแล้วครับ
มันมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆการเน่ามันก็น้อยลงผลผลิตก็มากขึ้นเราไว้ลูกได้มากขึ้นเพราะต้นเรามันแข็งแรงขึ้น
ตอนนั้นน่ะพอเราเริ่มใช้มันน่ะมันออกมาเป็นจำนวนเงินสักเท่าไหร่พอจะบอกได้ไหมครับก็ตอนที่ดูแลเสร็จแล้วอะครับ
ตอน ระยะ เพิ่มขึ้นเหมือนทวีคูณเหมือนกันนะจากที่มัน drop ลงไปถึงแปดแสนเนี่ยแล้วมันขึ้นมาทีเดียวล้านห้าเนี่ย
เอาละครับตอนนี้บริษัทได้ปรับปรุงคุณภาพพัฒนาสูตรขึ้นมาเป็นสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่เจ๊หน่องได้นำมาใช้ประมาณเดือนไหนครับ
เดือนมิถุนา
มิถุนาปี
หกเจ็ด
หกเจ็ดตอนนั้นเรานำมาใช้เพื่อการอะไรครับทำใบทำดอกทำผลทำทำใบก่อนแล้วก็สะสมถูกไหมครับสะสมมาการใช้ทำใบนั้นเราเห็นเพิ่มยังไงครับ
ใช่ทำใบก่อน ใช่ ใบเขียว ใบสมบูรณ์
พอใบสมบูรณ์แล้วมันถึงเวลาที่กิ่งมันที่มันจะรองรับดอกในวันข้างหน้าเป็นไงครับ
ใช่ ใช่ มันแข็งแรง
เรารู้ได้ยังไงครับว่ามันแข็งแรงขึ้น
ก็จากที่เราอยู่กับเขาทุกวัน หรือว่าเราทำแผลเราขูดเนี้ย เสียงมันจะเปลี่ยน จากเคยขูดยวบยวบมันจะ
กากากแทน
ใช่
ก็หมายความว่ามันแข็งขึ้น
ใช่ เซลล์มันแข็งแรงขึ้นไง
แข็งแรงขึ้นเมื่อก่อนยวบยวบยวบถูกไหมครับอู้อันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคในการดูแลความแข็งแรงของกิ่งก้านสาขานะครับเมื่อกิ่งเขาแข็งแรงก็หมายความว่าเขาเตรียมรองรับการที่จะมีดอกใช่ไหมครับ
ใช่ อ่า ใช่
ดอกเป็นยังไงครับ
ดอกดีค่ะ สมบูรณ์
ออกเยอะไหมครับ
มาเต็ม
แล้วตอนนี้ขนาดนี้ที่เรายืนอยู่ขนาดนี้มันก็กำลังเห็นมีดอกมีดวงมันเต็มคิดเป็นเปอร์เซ็นต์หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าต้นเนี่ยครับเรามองว่ามันออก
มันมากกว่า มันมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็หมายความว่าเก้าสิบต้นขึ้นไป
ใช่ มาทุกต้น
โอ้โหก็เรียกว่าโอ้โหมาทุกต้นเลยนะครับ
ใช่
แล้วเราคาดว่าสิ่งที่เรามองเห็นตรงนี้และเราบำรุงต่อเนื่องเนี่ยด้วยนวัตกรรมใหม่เนี่ยเราจะบำรุงไปถึงเวลาไหนอย่างไรครับ
ยันตัดเลยค่ะ
ยานตัด
ยันตัด
ท่านที่เคารพครับนี่คือชีวิตชาวสวนจริงๆครับทุกครั้งที่พูดคุยแม้จะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ในความสุขสบายในการร่วมวงกันเขามองว่าผลิตผลของเขานั้นคือสิ่งที่จะประโลมใจทำให้เขานั้นมีกำลังในการเดินหน้าต่อไปด้วยผลิตภัณฑ์ของสามเกลอถูกไหมครับ
ครับผม
สามล้านพนันกันเห็นเห็นเพราะว่านี่คือความสุขใจผมถามนิดเถอะครับในเมื่อก่อนอะตอนที่เรายังไม่เจอกันอะกับสามเกลอเวอร์แพนเนี่ยต้นทุนเป็นยังไงเราใช้อะ
ต้นทุนค่อนข้างสูง เพราะว่าเราต้องใช้หลายตัวบวกกัน อาหาร
สารอาหารตัวอื่นๆ
ใช่
มาบวกกันเรียกว่าเยอะแยะไปหมดเลยค่รับและปัจจุบัน
ใช่ ใช ใช้แค่สองอย่างพอเลย
ครบถ้วน
อาหารสามัญประจำสวนนี้เลย
ที่เป็นความภาคภูมิใจ
ครับผม
แล้วผมถามนิดเดียวท้ายที่สุดเนี่ยนะครับมันก็จะมีบุคคลที่จะเข้ามาสวนเราเยอะที่จะนำเสนอธาตุอาหารอะไรต่างๆที่ทำให้เราเนี่ยบางทีก็มีเขวไปบางทีก็มีคนทำลอกเลียนแบบใกล้เคียงคล้ายคลึงแต่ข้างในพอเปิดมาแล้วไม่มีอะไรเลยเนี่ยครับเจ๊หน่องช่วยบอกพี่น้องด้วยนะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้
อันนี้เราต้องเลือกที่เราไว้ใจได้ แล้วเราก็มั่นใจในตัวเขาเราจะเต็ม
ต้องคนไว้ใจเท่านั้น
ใช่
แล้วก็ผลิตภัณฑ์น่าเชื่อถือถูกไหมครับ
ใช่
สิ่งนี้สำคัญดังนั้นท้ายที่สุดขอเจ๊หน่องขีดเส้นใต้ความรู้สึกของพี่น้องเกษตรกรที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดีๆที่จะมาช่วยปรับปรุงบำรุงดูแลสวนของเราเชิญครับ
ก็แนะนำเนาะ แนะนำพรรคพวก ถ้าไม่เชื่อก็มาดูสวนได้ ท้าลอง เพราะว่ามันดีจริง
ดีจริงท่านมาที่สวนนี้ครับรับรองได้ว่า เจ๊หน่องดองยาไว้ให้ท่านแล้วนะครับ
แน่นอน
มาพูดคุยมาดูแลสวน และมาเข้าใจชีวิตหัวอกเกษตรกรด้วยกันว่าเรานั้นพึ่งพาอาศัยกันอย่างไร โดยมีผลิตภัณฑ์ที่ดีๆให้ทุกท่านได้มีโอกาสใช้ร่วมกันอย่างยั่งยืน ในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ เรามองและเราช่วยเหลือเกษตรกรแบบไหนครับเรียนเชิญครับ
แต้วไม่ได้บอกว่าผลิตภัณฑ์ของเราดีซะเต็มร้อย แต่เราบอกเลยว่าเราท้าให้คุณลองค่ะ ลองเปิดใจดูค่ะ แค่คุณเปิดใจ เพราะผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เป็นอ่าอินทรีย์ล้วนๆนะคะ โดยที่ไม่มีสารเคมีอะไรเลยนะคะ ลองมาใช้กันดูค่ะ ไม่ดีจริงเราไม่แนะนำแน่นอนค่ะ
นั่นคือทุกเสียงแห่งการยืนยันพลังแห่งการเกษตรที่เรียกกันว่ายั่งยืนตลอดไปนะครับ ดังนั้นพี่น้องครับ ถ้าเมื่อไหร่นึกถึงความยั่งยืนทางการเกษตรสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ตอบทุกโจทย์ตอบทุกปัญหาและช่วยเหลือเกษตรกรทั่วประเทศครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์และเจ้าของสวนครับ โอกาสหน้าครับมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนจะไปติดตามความยั่งยืนทุกสวนทั่วประเทศครับ วันนี้เราทั้งสามลาไปก่อน โอกาสหน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไว
จากเออก็พัน ใหม่ ใช้ไง
เห็นผลทันใจ
เห็นผลทันใจ
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างเย้
ลดต้นทุน ผลผลิต ไม่มีผลตกค้าง